Danganronpa. Danganronpa.
ไอเดโมสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Kandaji นาโนเกมเมอร์กับผมแคนดะสมะนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันใน DANGANRONPA กันเช่นเดิม อย่ามัวรอช้าไปลุยกันต่อดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง free time แล้วนั้นเราก็ไปหาคนที่เราจะคุยด้วยกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกผมลืมแล้วมันต้องกดอะไรนะ ออกไปข้างนอกนะครับผม แล้วก็มันจะมีแผนที่ขึ้นมาที่เป็น map ใช่ไหม ว่าใครอยู่ก็สองคนที่เราจะล็อกแน่ๆก็คือ เช่นเดิมนะครับผมก็คืออาซาฮินะกับคิริกิริเนาะตอนนี้คือจำนวนผู้หญิงก็เหลือน้อยลงไปทุกที ที่ไหนกันนะ ไม่หาใครไม่เจอเลยเนี่ย คิริกิริอยู่นี่ อาซาฮินะอยู่ห้องดนตรีงั้นเราไปห้องดนตรีดีกว่านะครับ ไปทางไหนได้เนี่ย
うーん。
ดันก็ไม่ได้ทุบก็ไม่ได้เอาไงดีแล้วเนี่ย อ้าวพูดถึงแผ่นเหล็กอยู่นะ จริงด้วยลองดึงดูดีไหมใช้เวลาร่วมกันไหมใช้เวลาร่วมกัน ไป หลังจากใช้เวลาที่เหลือด้วยกันแล้วบาบาบาดูเหมือนว่าจะสนิทขึ้นมาหน่อยนึงมอบของขวัญให้ไหมให้ครับผมอาซาฮินะง่ายๆเลย ของกิน ไหนมีของกินอะไรเหลือมั้ง มันอบดีกว่านี่อาซาฮินะชอบของพวกนี้แน่นอน นี่เข้าใจนะดีใจมากเลยนี่เป็นไงล่ะ
ああ。
มาดูดีกว่า ในเรื่องนะครับ รู้สึกแย่ชะมัด เป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ยหายากแฮะที่จะไม่ค่อยร่าเริงนะ อาซาฮินะซังเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ねえ。
คือว่ากำลังย้ำกับตัวเองอะคิดอยู่ไปเองแต่ดูเหมือนจะไม่ใช่ เรื่องอะไรเหรอ
もうやだよ。
ดูเหมือนว่าฉันจะอ้วนขึ้นน่ะ วันนี้ต้องกลายเป็นคนสุขภาพดีไปเป็นยายอ้วนแน่ๆถ้าเกิดอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นจนหยุดไม่ได้ขึ้นมาล่ะ
もうやだよ。
ว่าจนมีใครอยากเห็นจะแต่งงานด้วย มันน่าจะหนักอย่างอื่นนะอาซาฮินะ โอ้ยตาย กังวลเกินแถมดูจากภายนอกก็ไม่เห็นจะเปลี่ยนไปเลยนะ
なんなの？
ก็หกจะชัดอ้วนนี่เห็นดูความกลมนี่สีไหนอะ
うん。
งั้นหุ่นยังดีอยู่เหรอ ก็ใช่แหละจริงเหรอยังดีอยู่สินะใช่
ね
คิดว่านะ ก็ยังเชื่อโล่งใจจริงๆแต่จะมาโล่งใจแบบนี้ไม่ได้เอาละตัดสินใจแล้วขอประกาศอาซาฮินะไดเอทตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
え。よし。
คอยดูเธอจะลดจนกลัวให้ดูเลย เดี๋ยวอย่าฝืนขนาดนั้นสิ
よし。
ยุบไปก็เปล่าประโยชน์ตัดสินใจแล้วประกาศไปแล้วจะจุนปังให้ดูเอาละตั้งเป้าเรียบร้อย สุดท้ายก็เคยกินโดนัทก่อนแล้วก็ ขอกินโดนัทในวันที่บอกว่าจะไดเอท What ยากเนี่ย ยินดีด้วยนะครับ skill point เพิ่มโอเค น่าจะเหลืออีกรอบหนึ่งนะ โอเค ลองออกไปหาใครดูอีกไหนดูซิคิริคิริอยู่ไหนโอ้ รอบนี้อยู่ใกล้กันเนี่ย ที่ไหนห้องแต่งตัวเหรอ โอเคเดี๋ยวไปดูก่อนห้องแต่งตัวนะ มาคิริคิริว่าไง ตาก็แทบไม่อยากจะมองหน้าก็แทบไม่อยากเห็น เอ้าใช้เวลาด้วยกันไม่ได้เหรอ คิริคิริทำไมโหดร้ายกับเราจังเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่ายังโกรธเรื่องตอนนั้นอยู่อ่ะ อันนี้ฮะกากุเดอาซาฮินะอยู่นี่ปะ ดังนั้นเราน่าจะอาซาฮินะสองรอบนะครับผม เสียใจคิริคิริ
よーし。
ใช้เวลาร่วมกัน สนิทขึ้นแล้วมอบของขวัญให้ไหมให้ ให้อะไรดี เราสุ่มมาเยอะแต่จะให้อะไรดี อาหารฉุกเฉินโดนัทโอ้โดนัทแน่นอนอันนี้
<laughs>
เฮ้พระเป็นสิ่งที่ชอบนะอีกีไม่ใช่ไม่ใช่ชอบหมายถึงไม่ใช่ชอบแบบนั้นนะอุ๊ยตายเดี๋ยว พอใจขนาดนี้ทำให้คนมีความสุขไปด้วยเลย
ねえ。
นี่นายกี่ว่างไหมมีอะไรเหรอ
うん。
คือว่ามีเรื่องอยากจะถามนายกี่นะ อะไรล่ะ
それは、
คือว่า
あのさ。
ที่นี่ไม่ดีหรอกมาที่ห้องทีอะ
よーし。
ฮะ ฮะ ฮะอาซาฮินะชวนไปที่ห้องแถมดูอาการแปลกๆ จากนั้นผมก็ไปที่ห้องอาซาฮินะสั่งตามที่บอก มันก็ทำตามเนาะ
うん。ごめん。
โทษทีนะที่จู่ๆมาที่ห้องไม่เป็นไรหรอกแล้วมีอะไรล่ะ
ねえ。
คือมีเรื่องอยากจะถามนะไอกินะช่วยตอบแบบจริงจังได้ไหม
それは。
ฉันดูเป็นยังไงเหรอเอ๊ะ ในฐานะผู้หญิงนะ ยังไงเหรออุ้ยอุ้ยงุยแน่เดงอะไรเนี่ยก็
もう。ねえ。
ดูมีเสน่ห์แบบผู้หญิงไหมไง เรื่องนั้นคือแล้วทำไมกระทันหันแบบนั้นล่ะ คือว่า เมื่อก่อนเดินบอกว่าดูไม่เป็นผู้หญิงนะ ตัวเองคิดแบบนั้นเลยตอนเด็กไม่ทำอะไรนอกจากออกกำลังกาย แถมยังไม่เคยตกหลุมรักมาก่อนด้วยถ้าไม่เคยตกหลุมรักก็ดูไม่ใช่ผู้หญิง ก็เลย
ねえ。
อยากให้มาเป็นคนรักให้อู้ ไม่ใช่คนรักจริงๆนะแค่อ๋อ
だって。
ถ้าไม่ตกหลุมรักก็ไม่ใช่ผู้หญิงเต็มตัวไงได้ไม่รู้ความตกหลุมรักไม่ค่อยเป็นผู้หญิงเท่าไหร่ ดูวกไปวนมาแฮะ
よーし。
ก็เลยอยากมาแกล้งเป็นน่ะเพื่อจะได้ปลุกพลังหญิงสาวออกมาจากนั้นก็ได้เซียนเรื่องความรัก เพราะงั้นขอร้องละช่วยมาแกล้งเป็นคนรักของฉันหน่อยนะ แต่แบบนี้มันจะบอกให้แกล้งก็เถอะ
でも。
คนที่จะขออะไรแบบนี้ได้ไม่แค่นายกิเท่านั้นแหละฉันไม่มีให้สนิทคนอื่นแล้วด้วยเพราะงั้นขอร้องละ อาซาฮินะจะสั่งดูเอาจริงแฮะ เข้าใจแล้วแค่นิดเดียวนะ แล้วให้ทำอะไรล่ะนั่นสินะ เอาเหอะลองเริ่มดูก่อนละกันลองเริ่มเหรอ
よーし。
งั้นเริ่มแล้วนะ
ねえ。
คุณคะยินดีต้อนรับกลับจะทานข้าวก่อนไหมหรืออาบน้ำก่อนเดี๋ยวอาซาฮินะมันอันนั้นมันยิ่งกว่าคนรักแล้วนะ เอ๊ะต่างกันเหรอ ถ้างั้น
ひどいよ。
พี่นอกใจฉันเหรอไหนบอกจะเลิกกับภรรยาเดี๋ยว อันนี้บทชู้อันนั้นก็ไม่น่าใช่นะ เอ้า
そんな。
นี่แค่ลองทำยังไม่ได้เลยเหรอเนี่ย หรือว่าห่วยขนาดนั้นเลย ทำยังไงดีล่ะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปได้กลายเป็นคนแก่ผมขาวเนี่ย ไม่หรอกก่อนอื่นนะ มันจะเป็นต้องฝืนแกล้งด้วยเหรอ
だって。
อุ๊ย การเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ว่าแบบนี้ถือเป็นเสน่ห์ของอาซาฮินะซังงั้นเหรออุ๊ยนากิพูดดีว่ะ อันนี้พูดดี สุดท้ายถ้าฝืนเปลี่ยนไปมันก็ไม่ใช่อาซาฮินะซังนะสิ อาซาฮินะซังอยู่แบบอาซาฮินะซังดีกว่ายังไงก็เป็นอาซาฮินะซังด้วยเข้าใจไหมอาซาฮินะซัง เดิมทีความรักเป็นเรื่องสนุกสนุกใช่ไหมล่ะถ้าฝืนอะไรจะสนุกได้ล่ะ พูดไปก็ใช่ว่าผมจะผ่านมาบ้างแล้วนะอาจจะดูเชื่อไม่ได้
ねえ。
ไม่หรอกไม่ใช่เลย ถ้าไนกิเป็นคนพูดยังไงก็น่าเชื่ออุ๊ยปักธงว่ะอย่าบอกอันนี้คือแบบจีบตันแล้วอะเหมือนเจสันสเตนแฮมเลยก็แค่รอให้คนดีๆเข้าหา อาจจะลำบากหน่อยแฮะคงยังไม่เจอเร็วๆนี้ด้วย ขอบใจนะไนกิดูเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยแถมยังสนุกด้วยกับการแกล้งเป็นแฟนของไนกิมาช่วยอีกนะ เดี๋ยวสิผมไม่เอาแล้วอะ อ่ะเหรอ
いやー。
แน่ ก็ไม่ใช่การแกล้งเป็นแล้วสิ เอ๊ะ แบบว่านั่นแหละเราเล่นนั่นเล่นอะไรกันเนี่ยเราเล่นหรอกเหรอ ไม่น่าใช่นะอะไรนะ พอได้คุยกับเธอถึงได้รู้จักเธอมากขึ้น รู้สึกเหมือนจะเข้าใจความหมายจริงๆของการได้เป็นเพื่อนกับ เพื่อนเหรอ ไม่ใช่คำว่าเพื่อนกันเหรอเนอะอีกกี่
うん。
โอ้โหว่าแต่สเปคของนายกิเป็นยังไงเหรอชอบผู้หญิงคนไหนนะ ไม่ดีกว่าอย่าถามเลยเอาหน้าไม่เห็นต้องอายเลย ข้อมูลของอาซาฮินะสั่งหุบเพิ่มลงในบันทึกแล้ว ยินดีด้วยได้รับ skill ตีสองหน้าฮะ ทำไมอาซาฮินะเป็นตีสองหน้า คือถ้าเอาแค่ฉากสุดท้ายมันตีสองหน้าก็โอเคแหละแต่ว่า ถ้าหมายถึงตัวอาซาฮินะ คือการตีสองหน้าเลยนี่มัน น่าจะตันแล้วนะของอาซาฮินะถ้ามาในเรื่องยาวแล้วก็ จบแบบนี้
校内放送
ประกาศจากโรงเรียนจ้ารวมตัวกันที่โรงยิมด่วนเลยนะจ๊ะ ประกาศให้รวมที่โรงยิมเหรอเรื่องใหญ่แฮะอ้าวไม่ใช่ผิดที่ นันวาไปดีกว่า ไหนเกิดอะไรที่โรงยิม หลังจากได้ยินเสียงประกาศแล้วพวกเราก็มารวมตัวกันที่โรงยิม จากนั้นก็ได้เริ่มขึ้น โอ้โหคนมันลงเลงมากเลยจากตอนแรกเลยเยอะนะ
じゃあ。
งั้นก็เริ่มแล้วกันเลยนะครับ ดูแล้วก็คงจะเป็นแรงจูงใจอีกใช่ไหมล่ะ
うん。
เอ๋
そうだ。
ที่เรียกพวกเรามารวมตัวกันเพราะจะคุยเรื่องแรงจูงใจใช่ไหมล่ะ คุยเรื่องแรงจูงใจเหรอ
え？
ไอ้นั่นอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอเนี่ยขอที่เหอะนะ
なるほどな。
กลัวกันได้หน้าตาตึงใจมากเลยนะพวกแกนะ ในที่สุดก็รู้จุด ต่ำสุดกันแล้วหรือไง
うん。
ไม่
ぷぷぷ
ไม่ใช่เรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับแรงจูงใจหรอกนะครับ
ぷぷ。今日は黒い気分。
ที่เรียกพวกแกมารวมตัวกันในวันนี้กะจะมาตัดหางปล่อยวัดความแค้นของผมหน่อยนะ ตัดหางปล่อยวัดเหรอ
なぜ？
ถ้าความแค้นต่อเธอนะมีแต่จะไม่เห็นได้ว่ามีกลับด้วยนะ
ほん。
เมื่อวานก็บอกไปแล้วนี่ตาต่อตาฟันต่อฟัน หยุดพูดอะไรไปทั่วได้แล้ว รีบๆพูดมาให้ชัดเจนเถอะ ว่าแกตั้งใจจะทำอะไรกันแน่
ぷぷぷぷぷ。
ก่อนหน้านี้โทกามิคุงก็เคยพูดนี่ที่สงสัยว่ามีคนในอยู่กับพวกแกน่ะ
おい。
แล้วมันทำไม
つまり、
จะมาตอบให้เองเรื่องคนในน่ะนะ เอ๊ะ
あのね。
คือว่านะต้นของคนในคือโอกามิซากุระซังนั่นเองนะครับทำไมมันเฉลยง่ายจังวะ ง่ายง่ายจนเหมือนว่ามันไม่สำคัญเลยสักนิดอะ ความลับที่โมโนคุมะเผยออกมา ว่าไงนะ บอกว่าคนในคือโอกามิซากุระงั้นสินะ
何？
พูดอะไรเนี่ย
そんなの嘘だよ。
ซากุระซังจะเป็นคนในนะจะเป็นไปได้ยังไง
ねえ。
นี่ซากุระซัง
え？
ซากุระจัง
ぷぷぷぷぷ。
แล้วก็คงต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้แล้วนะโอกามิซัง ไม่งั้นไม่รับผิดชอบเรื่องตัวประกันหรอกนะจ๊ะ ที่จะพูดมีแค่นี้แหละนะอยากทำอะไรกับคนไหนก็ตามใจพวกแกเลย
ワクワクドキドキ。
ต้มอบย่างฆ่าใครจะไปฆ่ามันได้วะนะ
楽しみ楽しみ。
จะตั้งตารอนะจ๊ะ จากนั้นโมโนคุมะก็หายไปทิ้งให้พวกเราทำความเข้าใจกับคำพูดพวกนั้น ตาต่อตาฟันต่อฟันหรือก็คือ ผู้ทรยศกับคนทรยศสินะ
どういうことだべ？
บ่อยผมว่าไงล่ะเนี่ย จริงก็เหรอออกเป็นคนในผู้คุมเกมเนี่ยนะ
何言ってんの？
พูดอะไรเนี่ยจะไปใช่ได้ยังไงล่ะ แต่ไอ้ตุ๊กตานั่นพูดเองนะ
違う。
ผิดแล้วจะไปเป็นได้ยังไง
違うもん。ねえ。
ยังไงกันแน่โอกามิซัง ถ้าไม่ใช่ก็พูดมาให้ชัดเจนเลย
すまなか。
ขอโทษที่เก็บเงียบไว้นะ เอ๊ะ เกิดก็จริงก็ดิ
すまない。
ขอโทษด้วย หลอกกันมาตลอดเลยนะ ไม่ใช่สักหน่อยซากุระซังคงจะโดนบังคับนะ ต้องมีเหตุผลแน่ๆถูกอย่างที่อาไซนะซังพูดเลย โอกามิซังโดนผู้คุมเกมขู่ก็เลยขัดขืนไม่ได้ พูดอย่างกับรู้งั้นแหละ ก็รู้นี่ เพราะผมเห็นมากับตาตัวเอง เห็นโอกามิซังสู้กับโมโนคุมะ ตอนนั้นได้ยินมา เรื่องตัวประกันที่โมโนคุมะพูดถึง แล้วโอกามิซังก็พูดเองด้วย ว่าตัดสินใจจะสู้กับผู้คุมเกมแล้ว
そうか。
เห็นงั้นเหรอ ที่โอกามิซังต้องทำตามคำสั่งของผู้คุมเกม ก็เพราะตัวประกันที่โดนจับไปใช่ไหมล่ะ แต่สุดท้ายโอกามิซังก็หักหลังผู้คุมเกม
なんだ。
งั้นโอกามิก็ไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นมิตร จะพูดอย่างนั้นหรือไง เลอะเทอะ คิดว่าอยู่ในโลกนิทานหรือไงล่ะ
ありえん。
ยายนั่นมันเป็นคนในของผู้คุมเกมนะ จะให้ไปเชื่อคนแบบนั้นได้ยังไง
無理だべ。
จะจริงด้วยนะนายคิมจีจะไปเชื่อง่ายๆได้ยังไงล่ะ และถ้าจะหักหลังผู้คุมเกมจริงมันก็น่าสงสัยอยู่ดี อาจจะแกล้งทำก็ได้นี่และยังติดต่อกับผู้คุมเกมอยู่
何言ってんの？
ซากุระซังไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ เฮ้ยโอกามิ ถ้าหักหลังผู้คุมเกมจริงงั้นก็ตอบมา ตัวตนของผู้คุมเกมคือใคร เรื่องนั้น
すまない。
ขอโทษข้าก็ไม่รู้
なんだ。
ไม่รู้งั้นเหรอ น่าสงสัยเข้าไปอีก
お願い。
เรื่องจริงนะเชื่อเถอะ
何度も言わせるな。
แกน่ะหุบปากไป คำถามยังไม่หมด
おい。
คำถามต่อไป สัญญาที่ว่าหมายถึงอะไร ผู้คุมเกมสั่งให้แกทำอะไร
うん。
สิ่งที่ผู้คุมเกมให้ข้าทำ คือการฆ่าเพื่อนคนใดคนหนึ่ง ทุกอย่างเหมือนกับหยุดไปชั่วครู่ เป็นคำพูดที่มีน้ำหนักกดทับมหาศาล
なるほどな。
งั้นเหรอ แสดงว่าเล็งจะเอาชีวิตพวกเราสินะ
違う。
違うもん。
ก็บอกว่าไม่ใช่ไงซากุระจังไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
なんなのよ。ひどいよ。
待て。
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งทะเลาะกันเพราะข้าเลย
うん。
ข้าจะรับผิดชอบคนเดียวเอง
でも。
จะทำอะไรนะ
うん。
ล้มผู้คุมเกม
我
จะท้าดวลกับผู้คุมเกม
は。
ถึงจะตายก็ตามกันไปแต่จะล้มมันให้ได้
すまない。
นี่แหละคือวิธีที่ข้าจะรับผิดชอบ เดี๋ยวก็สิตายไปตามกันเนี่ยนะ
朝比奈よ。
อาซาฮินะขอโทษนะที่ไม่ได้สารภาพออกไป เอ๊ะ
すまない。
ครั้งแล้วครั้งเล่าที่จะสารภาพให้เจ้าฟัง
だが。
ก็เกิดกลัวขึ้นมาถ้าเกิดสารภาพไปแล้วเจ้าผิดหวังในตัวข้า ซากุระจัง
すまなかった。
ขอโทษนะ อันนี้คือจบใช่ไหม ประกาศ4 ทุ่มแล้วจ้าวิจารณ์น้องนอน นั่นเวลานอนแล้วจ้านอนกันนะจ้าเอาละกลางคืนแล้วกลับกันเลยไหม
そんな。
เดี๋ยวสิยังไม่เคลียร์เรื่องซากุระจังเลย
何度も言わせるな。
เคลียร์กันแล้วยายนั่นน่ะเป็นศัตรู ก็แค่นั้นเอง
ひどいよ。
ไม่ใช่นะซากุระจังไม่ใช่ศัตรูซะหน่อย
どうして。
ทำไมล่ะทำไมถึงไม่มีใครเข้าใจซากุระจังเลย
なんだ。
แล้วแกเข้าใจอะไรเจ้านั่นบ้างล่ะ ตัวตนจริงๆของยายนั่นแกยังไม่รู้เลย
何？
เรื่องนั้นน่ะ
落ち着いて。
อาซาฮินะซังตอนนี้พอก่อนดีกว่า พูดไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ช่วยอะไรขึ้นมาหรอก
どうしてなの？
แต่ว่า
とにかく。
ไปทำให้ใจเย็นลงแล้วมาคุยกันต่อพรุ่งนี้เช้าเถอะ แย่ที่สุด เป็นบรรยากาศที่แย่มาก และบรรยากาศแบบนี้ ก็ได้กลืนกินพวกเราเข้าไป โอกามิซังเป็นคนใดเป็นคนรักมนุษย์โอกามิบุคคลโอกามิซังเป็นศัตรูแต่ไม่ใช่หรอกโอกามิซังยังยึดมั่นนะ ทำยังไงดีแล้วก็นอน นอนไปมันโนคุมะเทียนเลอ มนุษย์ทุกคนยังไงก็ต้องมีสักครั้งที่อยากจะพลิกชีวิต แม้แต่นักเบสบอลมืออาชีพแม้แต่นักฟุตบอลในยุโรป แม้แต่นักแสดงเองก็เริ่มเข้าร่วมการแข่งขันร้องเพลงบนเวที แม้แต่ไอดอลที่เดบิวต์มาแล้วไม่รุ่ง ก็ลาวงการเพื่อออกมาแต่งงานกับนักแสดงทั่วไป การอยากพลิกชีวิตถือเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรมีนะครับ
でも、僕にはありません。
แต่ไม่ใช่กับผมก็ผมเป็นหมีนี่นะ
だって、クマだから。
เพื่ออะไรวะ เอาละจ้าเช้าแล้วจ้า
さて。
พยายามให้เต็มที่นะจ๊ะจบเป็นห่วงโอกามิซังจังรีบไปที่ห้องอาหารดีกว่า โอเคไป
うん。
โอ้นายอิกิจิปลอดภัยดีเหรอ หมายความว่าไงนะ ก็เธอมาสายเลยเป็นห่วงนะ
はっ。
ไอ้บื้อเอ้ย ฟุคาวะซังกับโทกามิคุงอะ
何なの？
เห็นว่าอพยพมาน่ะอพยพเหรอ
愚民め。
อย่ามาทำหน้าเหมือนหมู แค่ตัดสินใจจะปกป้องตัวเองจากคนในเฉยๆคนในโอกามิซังน่ะเหรอ แล้วไม่นานผมก็สังเกตว่าโอกามิซังไม่อยู่ โอกามิซังนะ
黙れ。
ถ้าเจ้านั่นฉันคงไม่อยู่ที่นี่หรอก ที่ถอมาถึงนี่ก็พอจะป้องกันภัยจากโอกามินั่นแหละ ภัยเหรอ
何？
ทำไมถึงเห็นซากุระซังเป็นศัตรูได้ล่ะ
当然だ。
แน่นอนอยู่แล้วก็มันไม่แฟร์นี่ ไม่แฟร์เหรอ เกมมันต้องเท่าเทียมกับผู้เล่นไม่ใช่หรือไงแต่ดันเอาคนในมาผสมอยู่ในเกมเนี่ย
何なの？
เหตุผลบ้าอะไรนะ
なんだと？
เหตุผลบ้าๆนี่เกมที่เดิมพันด้วยชีวิตนะ
ひどいよ。
บ้าสิเธอมันบ้า
ねえ。
นี่ก่อนจะทะเลาะกันช่วยคิดกลับกันไปหน่อยดีกว่าไหม ว่าทำไมผู้คุมเกมถึงเปิดเผยโอกามิซังออกมา
何なの？
ก็เพราะแก้แค้นซากุระจังนี่ที่บอกว่าตาต่อตาอะไรนั่นน่ะ
でも。
แต่ไม่ใช่แค่นั้น นี่คงเป็นแรงจูงใจที่เตรียมไว้ให้โอกามิซังโดยเฉพาะแน่ๆความไม่ลงรอยที่เกิดจากความน่าสงสัยความเกลียดชังที่คอยเพิ่มขึ้นมา
つまり。
หมายความว่าสถานที่ที่พวกเธอแตกคอกันแบบนี้คือสิ่งที่ผู้คุมเกมตั้งใจจะทำยังไงล่ะ ได้ยินแบบนั้นยังจะทะเลาะกันอยู่อีกไหม
でも。
ก็ไม่ได้อยากทำหรอกแต่ว่า แล้วจะให้ทำยังไงล่ะทุกคนถึงจะเชื่อใจในตัวซากุระจัง ถ้าไปจากการผู้คุมเกมจริงๆแล้วก็จะเชื่อหมดใจเลย
何言ってんの？
จะไหวได้ไงล่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไง
面白い。
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
え？
เอ๊ะ ถ้าโอกามิตายก็เหมือนคนของฝั่งผู้คุมเกมลดลงไปหนึ่งนั่นแหละ ก็มันเรื่องมันก็แค่นั้น เดี๋ยวสิโทกามิคุง แถมถ้าเยนั่นตายไปก็จะแก้ปัญหานี้ด้วย ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวชัดๆเรียบร้อยหนึ่งที
何をする？
ทำอะไรนะ
そんなの最低だよ。
จะเลวเกินไปแล้วนะจริง
正真正銘の。そんなことあんたの方こそ。
รู้สึก มันโทกามิมันเกินไปหน่อย มันเกินไปหลายเบอร์เลย ตายเงินเหรอ น่าสนใจนี่
面白い。
จะลองฆ่าดูไหมล่ะ ก็ลองดูสิเอาเลยมันเป็นกฎของที่นี่นี่
何？
คิดว่าจะไม่ทำหรือไง อาซาฮินะซังใจเย็นๆก่อน
そうよ。
ทะเลาะกันเองแบบนี้เข้าทางผู้คุมเกมสิ โอกามิซังคงไม่อยากให้ทำแบบนี้กันหรอกนะ
ふん。
เป็นอะไรไปไม่ฆ่าแล้วหรือไง กลับแล้ว จากนั้นก็สั่นไปด้วยความโกรธแล้วก็วิ่งจากไป ยายหมูนั่นทำท่านเบคยะได้ตายเป็นล้านรอบแน่
ち。
สุดท้ายก็แค่ผู้หญิงประสาทประสาทคนหนึ่ง ไม่สนุกเลย
ちょっと。
โทกามิคุง เธอคงคำนึงถึงความรู้สึกของมนุษย์น้อยมากเลยสินะ แล้วมันทำไม
ねえ。
แค่คำแนะนำนะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไประวังสักวันมันจะกลับมาหลอกหลอนเอานะ
お前の相手をしている暇はない。
ขอบคุณมาก เดี๋ยวจะเมินๆไปให้หมดเลยก็แล้วกัน เอ้ย แบบว่ายังไงดีล่ะ มันไม่น่ารอดมาถึงตอนเนี้ย เข้าใจปะคือแบบโทกามิทำตัวแบบนี้มันน่าจะมีศัตรูสัก20 คนน่ะ จากนั้นพวกเราก็ออกไปจากโรงอาหารกันอย่างเงียบๆ และกลับไปห้องส่วนตัว จะบอก free day อีกแล้ว เฮ้ยวันนี้เอาไงต่อดีแล้วเนี่ย โอ้ free day อีกแล้วกูไม่หาใครได้มั้ง คิริกิริได้ไหมอ่ะ ยังโกรธอยู่ไหมอ่ะ คือคิริกิริยังโกรธอยู่เลยอ่ะ คิริกิริชวง
とにかく。
ฉันยุ่งอยู่ไม่เราคุยกับเธอ <laughs> คิริกิริ
とにかく。
เหลือใครอีกวะเนี่ย เหลือใครให้กูจีบอาซาฮินะอยู่ไหม เดี๋ยวเราไปหาอาซาฮินะดิยังจีบได้อยู่อีกมั้ย ไงอาซาฮินะขอดูหน่อยยังจีบได้ไหมไนกิมีธุระอะไรเหรอเอาไงดีใช้เวลาที่เหลือกับอาซาฮินะเอาดิ
それ。
เป็นห่วงเหรอ ไนกิใจดีจัง ดูเหมือนว่าจะสนิทกับยังสนิทได้อีกเหรอ ก็ดีฮะ จะได้ไม่ต้องไปใหม่ อ่ะเอาโคราไปกินแล้วกันนะ ให้ฉันเหรอขอบใจนะไอกิรู้สึกดีขึ้นมาแล้วล่ะ
うん。
ล่าเริงขึ้นมาแล้วจริงด้วย อ๋อแต่ไม่ได้อะไรไม่มี story แล้วก็คือแค่ใช้ชีวิตร่วมกัน งั้นก็ แต่แบบ เฮ้ยเหลือใครอีกวะเนี่ย ฟุคาวะเหรอ กูต้องเอาฟุคาวะแล้วใช่ไหมเพราะเหลือแค่นี้แล้วอะ อ่ะว่าไงฟุคาวะ
うん。
จะได้ออกไปจากที่นี่ตอนไหนเนี่ยออกไปจะไม่มีอะไรซะด้วย ใช้เวลาร่วมกันไว้ร่วมกันไปก่อนนะ
何よ。
สงสารฉันหรือไง นั่นสิถ้าไม่สงสารไปชวนคนอย่างฉันทำไม เหนื่อย เหนื่อยกับฟุคาวะ ดูเหมือนสนิทกันหน่อยมอบของขวัญไหมนอกเลยทำไมหน้าตามันดูน่ากลัวอย่างวะฟุคาวะ ลองนี้ดูแล้วกันไม่รู้ชอบหรือเปล่า ชอบด้วยเว้ย สงสารที่ได้ให้ของคนที่น่าสงสารอย่างเดียวเธอนี่ใจดีกับคนอื่นจนดูเหมือนบ้าเลยนะ พอใจขึ้นมาหน่อยแล้วมั้ง ฟูเขาว่ายืนตรงหน้ามานานแล้วไม่ถูกอะไรหรือไปหรือเปล่าแต่ไม่เห็นพูดอะไรเลย เราควรเปิดก่อนคือว่าคุณฟูคาวะซัง อยากคุยกับฉันเหรอใช่ไม่ได้เดี๋ยวคุยด้วยกันอ๋อ ถึงจะให้เปิดก่อนก็เถอะปกติฟูคาวะซังทำอะไรเหรอ ทำไมถึงถามล่ะ จะว่าไงดีล่ะไหนๆก็เป็นเพื่อนที่โดนขังด้วยกันแล้วก็เลยคิดว่าควรรู้จักกันไว้นะ พูดอะไรนะอะ โดนขัง เพื่อนอะไรยะ ถึงจะใช้คำนั้นมันเกี่ยวก็ไม่โอ้ยอม มันยอมแล้วล่ะเคยเจ็บปวดจากคำนั้นมารู้ด้วยเพราะงั้นไม่ยอมให้ลองอีกรอบหรอกเจ็บปวดงั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นน่ะอยากรู้ว่าดีป่ะ เดิมทีการอยากรู้เรื่องของฉันก็เป็น เหตุผลรุดปากเฉยๆใช่ไหมล่ะยังไงก็ไม่ได้สนใจฉันจริงๆหรอกดูมุมไหน ก็เห็นเป็นแบบนั้น เปล่านะ งั้นก็ลองตอบมาอะไรล่ะ รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นสุดยอดนักเขียนนะ รู้สิได้รางวัล วรรณกรรมมาเยอะมากเลย งั้นลองตอบมาว่าฉันเขียนนิยายแนวไหนกันเนี่ย เฮียแล้ว เฮียแล้วนิยายอะไรวะนิยายรักเหรอ นิยายรักสินะ โอ้ยโล่ง ลืม โหข้อมูลเก่ามากอันนี้ ไม่น่าจะสนใจฉันนี่นะ จะไม่สนได้ไงก็เราเป็นเพื่อนกันนี่เพื่อนอีก
ああ。
ไอ้ความตรงไปความมากับเดิมมันชักร้อนแล้วนี่ยะ จากนั้นฟุกาวะก็นิ่งปีไป ไม่ค่อยเข้าใจเลยแต่เดี๋ยวเหมือนโดน แต่ดูเหมือนจะโดนเกลียดแล้วให้ ได้รับ skill คลังศัพท์เพิ่มขึ้นมาอะไรวะนะคลังศัพท์ หลังจากแยกกับฟุกาวะก็กลับที่ห้องตัวเอง โอเคเข้านอน มันคุณหมาเถอะเลย ตอนที่ปฏิเสธพี่สาวคนนั้นเรื่องกุ้งไปแกก็ยังโทรมาไม่เลิก และสิ่งที่พี่แกแนะนำต่อมาก็คือปูนั่นเองนะครับ ที่ชอบสัตว์น้ำขนาดนั้นเนี่ย แล้วก็แน่นอนว่าปฏิเสธพี่กาเทไปแล้วแล้วก็โดนบอกมาว่า งั้นเดี๋ยวให้เป็นพิเศษจะทำให้เดินถอยหลังได้ด้วยนอกจากเอียงข้างนะ แต่แค่ข้างหลังกับเอียงเองนะไม่เอาอยากไปข้างหน้าตั้งหากเลย จากนั้นพี่สาวก็ถอนหายใจมาที่ปลายหูโทรศัพท์ ไม่รู้ว่าปูนั้นดีแค่ไหนไม่รู้จักนิทานศึกรางเคนของปูกับลิงใช่ไหมเนี่ยมาจากไหนวะนะ รู้สิรู้ดีเลยด้วยแล้วมันทำไม ปูชนะในนิทานเก่าๆเรื่องหนึ่งแล้วมันเกี่ยวอะไรกับยุคปัจจุบัน เรื่องลิงมันดังขึ้นมาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับปู ถึงลิงจะนำแฟชั่นใหม่เข้ามาแต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับปูนี่นะ หมายความว่าปูมันขายไม่ได้แล้วยังไงล่ะขายนี่ขายประเทศไทยนี่ อยากกิน ก็เลยตัดสินใจเลือกหมีเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนบอส
モノクマ誕生秘話です。
และนี่คือเรื่องราวของการเกิดใหม่ของโมโนคุมะครับ เฮ้อเหนื่อย ก่อนอื่นต้องจัดการเรื่องโอกามิซังหน่อยแล้วไปคุยกับทุกคนที่โรงอาหารดีกว่า เอ๊ะ เสียงร้องมาจากโรงอาหาร เกิดอะไรขึ้น
名前のまだない物語、駆け抜けた私たちの季節、青い光の乱反射で手を振る君が見えなかったよ。